อันยองอาเซโยพบกับเซนเซโยคิดกันทุกวันนะคะ เราอยู่ในแมปจำลองการเป็นยูทูบเบอร์นะ เราก็กดเข้าไปกันเลย รอโหลดก่อน รอโหลดก่อน อันนี้น่าจะขาย Easter egg อันนี้น่าจะโทรศัพท์รุ่น ยุค90น่ะ ดูโทรศัพท์ก็รู้เลย แต่ พอไปดูคลิปของพี่แฟนฟาวที่เราลืมซื้ออะไรบางอย่าง อันนี้คือเราเล่นมาครึ่งทางเลยแล้วนะ ลืมซื้อ เมาส์ ลืมซื้อเมาส์ดีๆนั่นเอง อันนี้บอกดีๆไปเลยเพราะว่า เรา ทำไมเพื่อนมี คนติดตามอ่ะ เพื่อนมาจากไหนอ่ะ อันนี้น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง เดี๋ยวเก็บเงินเรื่อยๆเดี๋ยว ก็ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ไม่ดิให้ผู้ติดตามครบ5,000ก่อนแล้วก็ 1M โอเค ถ้า 1M ก็ซื้อโทรศัพท์ดีๆกับเขา โอเค ไป แล้วก็มาตรงบ้านนี้ ถ้ากระตุกหน่อยไม่เป็นไรพอดีบ้านเหมือนแบบฝนทำท่าตก ตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบฝนทำท่าจะตกนะ ก็เลยอาจจะกระตุกนิดนึง เราจะตัด โอ้ย โอ้ my god โอ้ my god ไม่เสียงอะไรขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวดูดิ คนเดี๋ยวดูดิ ไปทางนี้ดีที่สุดแหละ โอ้โห ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้มือถืออีกเครื่องหนึ่งแล้ว อุปกรณ์เสริมนะ ไม่ work อะอุปกรณ์เนี้ย ฉัน เราว่าอุปกรณ์ <laughs> เราว่ารอซื้อไอ้นั่นดีกว่าโทรศัพท์ เลเวลโทรศัพท์ไอ้เยอะๆไปเลย ไปดูดิ เราจะเลือกไอ้ โอ้เปิดแล้วไอ้เกมใหม่นี่ อ่ะแล้วก็อันนี้คือฟาร์มไว้ตั้งนานแล้วนะอันนี้คือเล่นไปตั้งนานแล้ว ก็เลยอัปเกรด ตั้งเยอะตั้งแยะ อัปเกรดไปจนแบบไม่รู้จะอัปเกรดยังไงแล้วอะ ไม่รู้จะอัปเกรดบ้านยังไงแล้วตอนเนี้ย เนี่ยคือดูบ้าน ดูเตียงนอนก็อยู่ทางนี้อันนี้เครื่องกดทำกาแฟ รออีกนิดนึงเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะว่า บ้าน อีกบ้านนี่คือซื้อบ้านใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าบ้านราคาเท่าไหร่50 MB โอเคเดี๋ยวจะรอเดี๋ยวจะเก็บเงินซื้อบ้านหลังนี้แล้วก็ ซื้อบ้าน เอ๊ะ เฮ้แล้วก็หลังนี้ แล้วก็เรือยอชต์ โอเคเดี๋ยวเก็บเงินให้ครบ 1B 1B แล้วก็ซื้อเก็บ จากเดี๋ยวก่อนนะบ้านหลังนี้แล้วก็หลังนี้ หลังนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม หลังนี้ไม่เกี่ยวสองหลังนี้ไม่สามหลังนี้ไม่เกี่ยว หลังนี้ อย่างนี้เกี่ยวหลังนี้เกี่ยวด้วยหลังนี้เกี่ยวด้วย ก็หลังนี้ แค่แล้วก็เรือยอชต์ปะ โอเค แล้วเราก็มาต่อ แล้วก็เพิ่มความสนุกความสุขให้ เพิ่มรอยยิ้มให้เราก่อน แล้วก็เติมอาหาร ในร่างกายไป อันนี้น่าจะเติมน้อยเกินไปอาหารน่ะ เอาสัก20ไปเลย กินซีส แล้วก็นอน เพิ่มค่าพลังของเราไปก่อน แล้วเราก็ต้อง เราก็เลือกเขา อันนี้คือคนคอมเมนต์ แล้วก็วิธีเล่นง่ายๆคือ ถ้าใครเริ่มเล่นมาเขาจะแนะนำให้ซื้ออุปกรณ์ก่อนแล้วก็ ถ้ามันมีเหมือนแบบสอนซื้อเราก็ไปซื้ออุปกรณ์ก่อนที่เขาแนะนำ เริ่มต้นนะ ที่เขาแนะนำเริ่มต้นนะ ต้องไอ้นั่น ต้องซื้อ ไมค์ก่อน เริ่มต้นคือเขาให้ซื้อไมค์ อันต่อไปเขาก็ เฮ้ยเขาอันต่อไป เขาจะบอกว่าให้ซื้อเตียงนอน แล้วอันต่อไปเขาจะให้สุ่มพวกกล่อง อ่ะเห็นกล่องตรงเห็น อ่ะกล่องตรงเนี้ยเขาจะแนะนำมาให้เราสุ่มกล่องก่อน อันดับ2สุ่มกล่องใช่ไหม หลังจากนั้น ก่อนสุ่มกล่องเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาให้ซีมาตรงนี้แล้วเราก็มาเหมือนแบบไอเนี้ย หรือแบบอะไรนะ เหมือนแบบไอเนี้ย เหมือนแบบอะไรนะสอนเราตัดอัดคลิปตัดคลิปอัดคลิปก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ เราไม่ต้องไปสนใจคอมเมนต์ แล้วก็สลับ เกมเหมือนแบบไอ้นี้อัดไปเรื่อยๆ มันจะมีผลหลายหลายหลายมันมีกี่เกมไม่แน่ใจนะ แล้วก็มันมี คอมมีปัญหาด้วยนะ เหมือนแบบ Among Us อะ แล้วแบบเราเซิร์ฟไฟ Among Us อะแบบโอ้โห โอ้โห มีคือคอมมีปัญหาด้วยกับเขาอะ อะไรวะเนี่ย Oh my god เท่าไหร่ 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 เป็นเท่าไหร่รอบนี้ อุ้ย ก็ดีอยู่นะ อีกนิดเดียวใกล้จะซื้อโทรศัพท์ดีๆ อัดคลิปนอกสถานที่แล้วนะ <laughs> เหมือนแบบรีวิวนู่นรีวิวนี่ปะ ไม่แน่ใจนะ คือ ต้องให้ครบ ต้องให้ครบหนึ่งคนดูผู้ติดตาม 1M ก่อน เพราะว่าพวกขอ subscribe หรือติดตามไม่แน่ใจ โทรศัพท์ กว่าจะได้โทรศัพท์มา กว่าจะเก็บมาได้แบบ โอ้ my god เงินในแบบนี้ แล้วก็ เพิ่มไอ้นี่รอยยิ้มของเราหน่อย มันมีค่ารอยยิ้ม ค่าสติ ค่า energy แล้วก็ค่าหิว แล้วก็เพิ่มค่า energy ไป แล้วก็จะเพิ่มค่าพลังไปก่อน อ่ะ อันนี้เราก็ balance เราต้องทำให้มัน balance กันนะ เราจะไม่สนใจคอมเมนต์สีแดง เราจะ กดลบไป ให้เก็บเฉพาะสีเหลือง ถ้าประมาณนี้ได้เท่าไหร่นะ เก็บพลังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดูก่อนดิ เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ จ้ะ เอ๊ะ เอ๊ะ คือ อะไรอะ โอเค เดี๋ยวขอดูของก่อนนะก่อนจะจบคลิปนี้ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย